โอเคงั้นมาต่อเลยดีกว่าหลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ชิกาทีมชิกามารุนะฮะก็ได้ผนึกอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอกับผม guardian เช่นเคยนะฮะ
行こう、二人とも。
กับเกมมีชื่อว่า Naruto Ninja Shippuden Full Blast สามนะครับ
ジョージ。
僕がこの戦場を終わらせる。
เราต้องจบ
だから鹿丸、
สงครามนี้โดยด่วน
イノ、協力頼むよ。
เห็นด้วยไหม เออ
チョウジ、
โจจิ
あんたと今までいたけど、これまでで一番説得力があるわね。
ฉันไม่เคยเห็นคุณลุยมานานแล้วเนี่ย <laughs> โจจิลุยเองนะตอนนี้เริ่มลุยแล้ว ทำไมตอนนี้มันดูหล่อขึ้นวะเฮ้ย มีอาซึมะเตือนใจให้ครับ ถือว่าถือว่าทำทำได้ดี เอาแล้วครับผม battle ต่อไปจะเป็นอะไร
報告。
รายงานครับผม
海岸線の戦いにおいて忍び連合軍が奮闘。
ทัพ ninja ได้ผลักดันศัตรูถอยออกไปแล้วนะฮะ
各部隊の協力もあり、敵数が大幅に減少しています。
ตอนนี้ก็มารายงานที่เหล่า kage นะครับ
どうなることかと思ったが、海岸線もこのまま忍び連合がもらったな。
ไอ้ก้อนนี้เห็นที่ไรแล้วนึกถึงบอลเกนกินะครับ
これでいちにちめは終わりだ。すぐにふつかめの作戦を考えねばな。
หวังว่าวันแรกจบไปนะครับ เราจะมีแผนรับมือกับตอนต่อไปได้
だいよんを除く全ての部隊が勝利を収めたとはいえ、敵はどんな切り札を持っているかわからない。
ศัตรูมันเก่งเหลือเกิน
ふつかめも今日同様、慎重に。
な、
เขาจะเฮ้ย เสียงอะไร
なんだと。
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ん？どうした、いのいち。
เกิดอะไรขึ้น อิโนจิ
き、緊急連絡だ。
ข่าวด่วนครับผม
海岸線に面をした忍びが出現。
ninja ใส่หน้ากาก
それにより戦場が大きく動揺している模様。
โผล่มาในสนามรบแล้ว เฮ้ย ดอกนี้
面をした忍びだと、
ninja ใส่หน้ากากหมายถึง
まさか内派マダラか。
มาดาระอุจิวะ อุจิวะมาดาระเหรอ
その可能性が高いでしょう。
น่าจะใช่ครับผม
頭自ら動いてきたか。
ในที่สุดมันก็มาแล้วกันนะ
戦闘の終わった瞬間を狙ってきやがったのか。警戒が最も緩む瞬間を狙って。
ในที่สุดเขาก็มาจนได้ เขาคงเล็งไว้ว่าจะจัดการเรากาดก่อนดีกว่า
うちはマダラ、なぜ今になって現れた。
อุจิวะมาเลยละทำไมถึงเลือกประเทศจะปรากฏตัวออกมา
気をつけろ、みんな。
ทุกๆคนระวังตัวไว้นะ โอเค สู้ต่อเลยเหรอ นานี้ First Company โอ้โห ดารุย อุจิวะมาดาระ โอเคฮะ ต้องขอออกไป save นิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยอย่างที่สุดครับผม save ก่อนนะฮะ save เสร็จแล้วก็ต้อง โอ้ ครับ จัดของนิดนึง โอเคครับ บาย ใช้เยอะ น่าจะใช้เยอะ ตุนไว้ก่อน โอเคนะฮะ เราใส่ดิลุกจักระนะครับ potion โอเค แดกเป็นแสนเลยเนี่ย ใส่ขวดใหญ่ดีกว่า ผมใส่ขวดเล็กอยู่ตลอดเวลาเลย ลืมตัว ให้ตายเถอะ สงครามก็จะบังเกิดแล้ว สงครามก็เริ่มต้นแล้ว ยังมาขายของอยู่ได้ แทนที่จะแจกให้ฟรีๆ อืม เลย ไป มาดาระ มาแล้วครับผม มาเจอกันหน่อย มาหน่อย มาหน่อย มาเว้ย โอ้โห กระเด็นเป็นผักปลาเลย
貴様らに用はない。
ฉันยังไม่ใช้พลังอะไรเลยนะเนี่ย ฮะ โอ้โห แค่มองตาก็แข็งเป็นหิน ตายห่าเลยเอา นี่แค่มองตาเนี่ย เอาเลยเว้ยเฮ้ย
用があるのはこれだけだ。
ฉันแคร์แค่ไอ้สิ่งนี้เท่านั้นอะ
ただで渡す気はなしか。
ถูกจับได้ไงวะ ไอ้สองพี่น้อง
いいだろう。
เอาละ
ならこれをくれてやる。
ในกรณีนี้ฉันจะมอบให้
口寄せの術。
ซัมมอนนะครับ วิชาคาถาอัญเชิญ อัญเชิญตัวอะไรออกมาอีกอะ อะไรวะ
なんだあれは。
เกโดสเตเต
でかすぎる。
รูปปั้นผนึก สัตว์หางนะครับผม
喜ぶがいい。こいつと遊べる機会はそう多くはない。
โอ้โหแม่งเรียกตัวนี้มาละ ไอ้ไห่นั่นคือที่ผมที่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ part นู้นนะฮะว่า
行け、
สองพี่น้องกินคินนะฮะมีพลังจากละเก้าหางนั่นเองนะครับ
江戸を無ぞ。
เอาล่ะเกโดซะ รูปปั้นเกโดนะครับให้รูปปั้นลุยเลยวะโอ้เย็ดแค่ รูปปั้นผนึกสัตว์หางนะฮะ อย่าบอกนะสู้รูปปั้น จิบหายนะมึง โจจิด้วย มาเว้ยเอาหน่อย โอเค มา ดีลุก recover potion เดี๋ยวก่อนนะ active automatic เฮ้ยอันนี้มีซื้อที่ไหนอะ เอาช่างแม่งไปดีกว่า มามา โจจิกับลูกปั้น จะอลังเกินไปละ มาเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ
めちゃくちゃやりやがる。
นี่มันทำลายทุกอย่างเลยนี่หว่า
僕がやる。
ฉันจะอยู่มันเอง
僕が止めてみせる。
หล่อขึ้นเยอะนะโจจิ
ジョージ。
โจจิ
超倍化の術。
วิชาขยายร่างขั้นสุดยอด บังไค จงปลดปล่อย ความอ้วน ใช่ ใช่เหรอวะ กลางปีกด้วย เยเท่ ยังหล่อ มาเลย ไอ้เชี่ย เลือกอีกแล้ววะ Access Support
これ以上の進行を許すな。
มี support ด้วย
全力で奴を止めるぞ。
เยสเคเรื่องฝั่งนี้มี support นะครับ To protect his friend นะครับโจจิอาคิมิจินะครับ ต้องการสู้นะครับ
こいつはここで止める。
อันนี้สู้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ โอเคครับ อันไหนยากเลือกอันนั้น แม้ว่าจะเล่นฝั่งฮีโร่ แต่กูจะล่อ regen ครับผม
戦闘開始。
มาหน่อยไหม ลัมเบิลนะครับ
これ以上はやらせない。
มัด ดาวเหนือ โอ้ย มานี่ครับผม ต่อย ต่อย ต่อยอีกต่อยอีกเออ เออวู้ ชี้นี่มันคนยักษ์ชัด วิ่ง ต่อยดิครับ ลงไปเออนั่นแหละ รุ่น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  ต่อย ต่อย ต่อยมัด เชี่ยไม่โดนเฮ้ยโดนโดนวะ มัดดาวเนี่ยต่อยเข้าไป มัดรุ่นรุ่นเออแหละ ฉันต้องไม่แพ้ วิ่งก่อนวิ่ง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  โอเค แล้วไงวะจับ ยกนี่ครับยกนี่ครับ ซูเพก ทุบไป โอ้ เชี่ยแม่งนักมวยปั้มนี่มันเหมือนเล่นซูโม่เลยเฮ้ย ลุกขึ้นมาดิเฮ้ย เอาหน่อย มัด ชกเข้าไป แม่งกัน กันแต่ไกลเลย เอ้ยจะห้า ทุบมา โอเค ทุบเข้าไป มัดพิฆาต ต่อยเอาไว้ เออแหละ วู้กระเด็นอืม เดี๋ยวก่อนนะ ไกลไกลไกล ชนนี่ครับเออแหละชนบุรีเอาเคเคยังไงยังไง วิ่งวิ่งเฮ้ยเชี่ยฝ่ายฟ้าโอ้ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยไม่ยอมขยับอ่ะมันขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องหลบหลบหลบใช่ไหม หลบใช่ไหม โอเค หลบหลบเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มานี้มานี้หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา มอยแล้วมอยแล้ว
もう少しで長座のおっちゃんが援軍に来る。
โจจิ
それまで持ちこたえるんだ。わかった。
ระวังไว้ชิบหายละ โอ้ยเชี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอย่าหมอบอย่าหมอบอย่าเพิ่งหมอบ ช็อตโจจิมึงช็อตนานไปแล้วมึงช็อตนานไปแล้ว
また倒れて
ไม่ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง เชี่ยแม่งกัน มัด โอ้ย แม่งกันตลอดเลยตลอดตลอด อะไรวะ ฮือ มัด กันอีกแล้ว เชี่ย แล้วไง จัดการมัน ต่อยอุ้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 ย เฮ้ยหลบเราผมหลบได้ว่ะ เฮ้ยตอนนี้อันนี้ต้องถอยไกลๆเออโอเคเข้าใจละ ถอยไกลๆก็ไม่โดนแล้วนี่ อันนี้ก็ต้องหลบสไลด์สไลด์ โอเคกระตุกทำเอ้ยกระเชียกระตุก ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กระตุกกระตุกกระตุก พุ่งพุ่งโอ้ตายห่า เชี่ยยังไม่พออีกเหรอวะ พอแล้ว โจจิ ลุกเฮ้ย มึงช็อต ช็อตเยอะช็อตเยอะ จับแม่ง ทุ่มไป เลอะเลอะเทอะแล้วมึง เลอะเทอะแล้วมึง ครับผม มัดดาวเหนืออือหือรุ่นรุ่น เข้าท้อง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา นั่นแหละที่ต้องการอือหือรุ่นรุ่น
ここで止める。
ฉันต้องหยุดมันให้ได้ โอเค โอ้ยเชี่ยแม่ง แม่งมาอีกละ เชี่ยมีเหวี่ยงหินด้วยวะ <laughs> มีจับหินมาเหวี่ยงด้วย กดปลาแล้วกระจายแล้วมันจับหินมาครับ โอเคโอเคโอเคใจเย็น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  อย่าเพิ่งไปเข้าใกล้มาก เราไม่มียาให้กดนะตอนเนี้ย ยังมีอีกยังมีอีก กูปลาหินปลาได้แค่นี้ใกล้สุด โอ้ยเยอะเยอะโอ้โหเต็มเต็มเต็มเหนียว มัด นั่นแหละเข้ามาทำไมให้อายบ้านนะนวลน้อง ไปไกลๆครับผม ชนไปที จับไป มัด พิฆาต เอออืม ครับ ทราบแล้วเปลี่ยน ยังไงยังไม่จบ แต่มันครั้งแล้ว ครั้งแล้ววะเฮ้ยทำไมมันเป็นงั้นนะ เอ้า ถอยไปไหน เชี่ยแม่งชาร์จเอาเอาเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง โอ้โห เต็มเต็มรับไปเออ โอ้โห
すまん、遅くなった。
ขอโทษทีฉันมาสาย พ่อ พ่อมาแล้ว โจจิ
わしらで決めるぞ。
รีบจบมันเถอะ มา จับมือพ่อ พ่อลูกประสาน Father and Son มา วิชาพ่อลูกประสานงาน สู้มันโจจิ ตระกูลอาคิมิจิเนี่ยครับวิชาขยายร่างนี่เอง โอ้โหเฮียกดผิด คือกูกดผิด มา เอ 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 ครับผมเยี่ยมเร็วมาก โอเคมาลมไฟฟ้าวูบวับ ผิวผิวมากผิวมาก ยังผิว มึงจะผิวกันไหมวะ มัดพอลูก
お前と共に戦える時を
ฉันจะสู้อยู่ข้างคุณนะโจจิสักวันหนึ่ง
楽しみにしているぞ、長司。
นี่แหละได้สู้ข้างแล้ว Butterfly Bomb อือหือโอ้โหอือหือคุณพระโอ้โห โอ้ ตู้ไม่ตู้บึ้มโอ้โห โอ้โห โอ้ยอลังอลังไปดิอลังไปดิ เก่งอย่างนี้ อือหือ หายไปเลยครับ อัญเชิญมาเมื่อกี้ หายไปเลย หุ่นหุ่นเกโดครับ เหนื่อยจัง ทำไมพ่อไม่ลืมตา มันไปแล้ว เหนื่อย รู้สึกว่าโจจิใช้ท่าไอ้นั่นน่ะไอ้ butterfly ตลอดเวลานะ เหนื่อยดิจากจากล้าหมดพอดี
よくやったぞ、長司。
เราทำไปแล้วโจจิ เย่เยี่ยมไปเลยวู้ฮู้ สุดยอด มามา อะฮิว โอเคโรชิ ฮาน ได้ตัวอย่างเจ๋งมาเพียบเลย โหการสู้โจจิเมื่อกี้ยาวนานมากเลย ใช้ได้ เจอหมัดดาวเหนือเข้าไปแม่งเจอเจอโจจิแม่งปล่อยบังไคอ่ะโอ้โห ขยายร่างครับ จงขยาย มันจะไปบีดอย่างเดียวเลยวะ นี่เรื่องอะไรกันแน่ครับผม
チョウジ、
โจจิ
大丈夫か？
เป็นไงบ้างเออก็
でも。
แต่ว่า เละเทะกันหมดเลย เฮ้ย
やられたな。まさかあんな化け物を出してくるとは
ฉันหวังว่ามันคงไม่กลับมาอีกนะไอ้
思いもしなかった。
monster ตัวนั้น
じき夜だ。一時終戦局は一気に。
分かってるっす。
ฉันรู้นะ ตอนนี้ตรงนี้ก็สิ้นสุดแล้วแต่ว่ามาดาระไปไหนแล้วไม่รู้ Chapter เจ็ด Mortal Kombat on the Cross Done โอเค เซฟดิเว้ยเฮ้ย ฟิว โอเค เหนื่อยยากลำบาก จบการต่อสู้ณจุดนี้นะครับ ก็ยังกลับมาอยู่ที่ฝั่งนารูโตะเหมือนเดิม มึงยังไม่รู้สึกเลือซาเลยใช่ไหม เขาจะเป็นจะตายกันแล้วเนี่ย เหนื่อยจังโว้ย โอเคอะ เดี๋ยวเราไปตัดกลับทางฝั่งนารูโตะบ้างหลังจากให้เพื่อนๆลุยกันสะพอมสักปากหอมปากหอมคอนะ นารูโตะมึงได้เวลาออกลงแล้วแหละนะครับสำหรับ part ต่อไปเจออะไร เจออะไร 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 ติดตามชมกันให้ดี bye bye จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ Channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย